โอเคสบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้เดี๋ยวอ้าวจะเฮ็ดช่าง
สาวนุ่ม
ฮะลูกเจ้าดิ
จังแล้วอยู่นุ่งยางไปเลย
สบายดีนะติ
สบายดี ล้างเตานุ่มพี่น้องเลยซักเครื่องเรียบร้อยแล้ว
โอเคท่านผู้ชมมื้อนี้สิไปเอาแว่นรถแปลงรถพ่อเราสิแปลงรถนะเราเฮ็ดรถแตกก็เลยเราสิแปลงรถจ้างเขาอยู่นั่นนี่ครับผู้ชมเดี๋ยวจะเบิ่งว่าแตกจะได้
เอาเยอะเครื่องเอา
เอาบ่กระแจรถนะพวกอ้อย
เอาแล้วเดี๋ยวจะใช้เอาเอา
เด้รถพอแล้วแตกครับผู้ชมอันตรายล่าวเบิดผู้ถ้ามันถึงอีกวันหนึ่งก็คือแตกทิ่มเลยมันยังไงบ่แม่นได้อันอื่นไทยกะนี่ดิฝาลืมอัดฝากระโปรงบ่พอ
ลืมอัดฝากระโปรงแล้วว่า
เจ้าฮะ ลืมอัดฝากระโปรงแล้วฝากระโปรงหลุดบัดนี้นี่
เปิดขึ้นแล้วลืมอัด
เอาเลย หลุดแล้วไปตำบ่นั่นครับประมาณหกสิบนี่บ่พอ
มันบ่ถึงเข้าขัว
เจ้าครับอ่ะ
อ่ะกลางขัวรถเออถึงรถ
อืม
รถผมลาย
เจ้าคือบ่จริงอ๋ออันนี้
แล่นแห้งมัน
ประกันบ่นี่
อ่ะ
ฮะ
นั่นพาสปอร์ตพาสปอร์ต
เออ
พาสปอร์ตพาสปอร์ตรถ
เอาพาสปอร์ตรถพาสปอร์ตไปไทยติขับไปไทยก็ได้บ่
ได้มีพาสปอร์ต
เออท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนกระจกอันนี้พอแล้วเปลี่ยนกระจกอันนี้มันแตกแตกก็คือแบบล่าวเบิดนะเบิ่งเบิ่งเขาจะตรวจสอบนี่โอเคท่านผู้ชมก็คือกระจกก็เพิ่นส่งมาแล้วจากบริษัทจากศูนย์พุ่นละส่งมาแล้วก็สิได้ไปแปลงรถบ่แปลงก็มันแตกใส่หัวอันตรายอันตรายขนาดการที่เราลืมหรือว่าการที่เราบ่รอบคอบประมาทนี่เฮ็ดให้ชีวิตเราแขวนอยู่บนเส้นด้ายก็ว่าได้ว่าซั่นซะเฮ็ดลำบากแล้วคันบ่เปลี่ยนก็จักสิเฮ็ดว่าไดเว้นขี่ว่านั้นก็บ่ค่อยเห็นทางอีกมันลาวเด้อันตรายอะมันคันมันถึกอีกอะสมมุติว่าหินหรือหยังตึกก็แตกแบบแตกแบบบ่บ่อันนั้นเลยนะบ่ลาวแล้วบัดนี้แตกออกเบิดเลยเด้ถ้ามันนั่นน่ะแล้วก็เลย เราก็เลยแปลง ขี่มานั่นบ่ไหว น้ำก็เข้าอีกได้ท่านผู้ชมไหมฝนตกน้ำย่อยซึมเข้าดอกได้ฮะมันชอดได้นะหั่นน่ะมันชอด มันบ่แม่นได้บ่ชอดมันชอดก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนเอาซะ พอได้ให้เราไปขี่ชักยา เราก็ ชักยาพอได้มาเปลี่ยนกระจกรถนี่นะเราก็ได้ หาเงินก็ได้ พอนะ โอเคท่านผู้ชม เจ้าหน่อยเบาลีว่า เงินคำโบราณอีกจะหน่อยคอมเมนต์ว่าเออบ่มีเงินคือเปลี่ยนกระจกรถใหม่พอบ่ได้ท่านผู้ชมเอ้ย พอแล้วหาเองแล้วก็เปลี่ยนเองดิรถเราโอเคท่านผู้ชมนี่พอรีบขับรถคันนี้ไป จะไปซื้อน้ำมันมาไถนา ฮอดยามนาแล้วว่านก้าแล้วท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ว่านก้า แล้วก็จะเป็นฤดูดำนา ดำให้ดำนาแหละเบาลีนี่เป็นชาวไร่ชาวนาแท้ๆเลยเด้นี่ ดำไร่ดำนาไปไถหุดนาแหละ ตามเวียกตามงานท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปกันเลยไปเข้าอู้กันซะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็ แปลงแล้วแล้ว
ไปเดียว แล้วนะ
อืม
เป็นตาได้แล้ว ลองแล้ว
เอาแก้มันเป็นคือจอโทรศัพท์นี่บ่สามารถเซ็ตได้
อื ม
ปิดมาได้เนาะ
อืม คือกันเลยกับจอโทรศัพท์นี่
เออ จอดิจิตอล
คิดว่า คิดว่ามันเป็นนั่น ยางไงแย่ยางมันออกว่ายางมันแตก
อืม
บ่แม่นเป็นคือจอโทรศัพท์นี่
เออ
ไว้รอบนั่นน่ะ
มาได้เนาะ ไปเรียนที่อื่นเลย มันมันมีมาถ่ายก็
นี่แหละ
นี่ท่านผู้ชม ก็แก้ให้แล้ว ปีนใหม่
แก้ไขได้แต่ทำนี่
ยาแตกแล้วท่านผู้ชม อืม รถกระลายท่านผู้ชมไปหานี่
แล้ว
ได้แล้ววะ ยาแตกเลย
ทำนี่ ตัวตื่น
เออมันอันนั้นเด้มันเหนียว
มันได้ซ้ำนี่นี่เนาะมันมันแบบ แต่ได้นี่แหละ มันเป็นยัง
แหมคนในยางมันเงงเงี้ย
นี่มันมีนั่นแหละเป็น
มัน ฝากระโปรงมันเปิดท่านผู้ชม รถคันนี้ก็จอดแต่หึงแล้วบ่ฮู้ว่ารถรุ่นใดรถสงสัยรถมาจากประเทศจีนนะรถคันนี้ก็เลยจอดเป็นเดือนแล้วสองสามเดือนแล้วเนี่ยเดี๋ยวอาจจะได้ละเดี๋ยวงามอยู่ได้ว่าเพิ่นงามนั่นจะเป็นรถตู้ตาแรกเครื่องครบห้านนี่ถือว่าลายแห้งเติมหนึ่ง
อันนี้แห้งนักติดบ่ได้เลยนะ
เพิ่นยู่มาบ่นี่
แก่มาก
ได้ลองมือแล้ว
ยังหาเอารถคันมา
ลองนะเต็ง จังนะ
อืม
สายชาวไปเต็งเลยออกไป
คันนี้แห้งนักแล้วว่ะติดบ่ได้แล้วว่ะจักรถรุ่นใดแล้วนี่ครับโตโยต้ารุ่นเก่าอืมจากโตโยต้ารุ่นใดท่านผู้ชมเพิ่นแก่มาเพิ่นแก่มาเดี๋ยวไปทดสอบรถก่อนจักเพิ่นสิเอาน้ำเท่าใดค่าสอบเพราะว่าให้เพิ่นเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนหยังให้เบรกก็กาบเบรกมันหมดซื่อๆดอกบ่ได้เพอะไรงานนี้ก็ใหญ่โตท่านผู้ชมเลยมีรถมาจอดไว้เพิ่นแปลงหลายคันอยู่
น้อยไปจับทุกที่คือเบิ่งในคลิปแล้วเจ้าของรถต่อยจนลงน้ำไปจับทุบรถจักรเอารถใหญ่ออกเอาเบิ่งคลิปเช้านี่นะไปชุบรถเขาออกเขาจอดในคนลงไปดูที่ออกบ้านของเนี่ยรถจักรไม่ใช่แม่เนี่ยนี่
น้ำยังไหลออกภาพภาพอยู่ซั่นเชียร์รถออกไปลอง โอเคท่านผู้ชมมื้อนี้ก็แล้วแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วการแปลงรถก็ สี่แสนห้าสิบพัน บ่สี่แสนห้าสิบพัน เพิ่นก็เอาบ่แพงปานใดท่านผู้ชมเอ้ยมาแต่ว่านนี้พุ่นมื้อนี้ก็เป็นวันที่สองก็มารับรถก็แปลงก็บ่ได้แปลงหลายเป็นญ้อนความประมาทความเว้าง่ายๆก็ขาดสตินั่นแหละหลงเปิดฝากระโปรงแล้วบ่ได้อัดท่านผู้ชมหลงไปซั่นซะหลงเวลาลงไปว่าสิเปิดฝากระโปรงเพื่อให้รถเย็นแล้วเปิดแล้วบ่ได้ไปไขก็เลยหลงอัดมือใหม่มาแล้วเลยขับไปขับไปแล้วได้มันเปิดขึ้นเปิดขึ้นดีแต่คนรอดมาได้เพราะว่าขับประมาณสี่สิบนี่แหละได้ยินเราเล่าว่าขับประมาณสี่สิบแต่ว่าเข้าขัวเข้าสะพานพอดีก็เลยเฮ็ดให้เลยเฮ็ดให้อันนั้นเฮ็ดให้กระจกแตกต้องขอเตือนทุกท่านบ่แม่นขอเตือนทุกท่านดอกให้ระวังตัวนะในการเช็กรถสภาพว่ามันพร้อมออกหรือบ่พร้อมเดินทางหรือบ่นะท่านผู้ชมต้องกวดกาอย่างดีบ่ให้ประมาทว่าซั่นซะคือพ่อเว้าอีหลีนี่ประมาทเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทั้งจิตใจแหละท่านผู้ชมจิตตกว่าซั่นซะเวลาเราเกิดอุบัติเหตุอิหยังเราก็ต้องจิตตกอยู่แล้วมันก็เลยเฮ็ดให้เราโอเคท่านผู้ชม